กระจับเมืองเหน่อนะครับ รอบเย็นเรามาเก็บต้นกระจับเพิ่มอีก เก้าสิบสาม ต้นนะครับ ส่งหลายจังหวัดนะครับ ตามนี้นะครับ มาดูผลงานกัน ต้นกระจับไซส์เท่าฝ่ามือเหมือนเดิมนะครับ ใบเขียวๆสวยๆ ขอบใบเป็นรูปใบเลื่อยแบบนี้นะครับ นี่ นี่คือไม่ใช่หนามนะ นี่คือเอกลักษณ์ของมันเฉยๆนะครับ นิ่มมาก ด้านหลังลำต้นนะครับ รากฝอยฟูๆคล้ายกับสาหร่ายแบบนี้ ก้านจะพองน้ำนะครับ คล้ายผักป่อง นิ่มมากนะครับ ฟูนะครับแล้วก็ต้นกระจับเป็นพืชน้ำที่ขยายพันธุ์ไวนะครับ มันแตก แตกต้นอ่อนหรือว่าแตกไหลแบบเนี้ย ออกจากลำต้นนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ต้นกระจับสามารถปลูกได้ทุกระดับน้ำนะครับ ใครมีสระน้ำนะครับในสวนลึกๆแบบนี้นะครับ ปลูกได้นะครับ ความลึกไม่จำกัดเลยนะเห็นไหมเราปลูกให้ดูแล้วเต็มสระเลยนะครับ หรือใครมีคูน้ำในสวนนะครับ น้ำลึกขั้นต่ำขอสักหนึ่งเมตรนะครับ ปลูกได้เหมือนกันนะครับ นี่ เราก็เอกลักษณ์อย่างสุดท้ายนะครับ ที่เห็นได้ชัดๆคือ โคนใบนะครับ จะมีสีน้ำตาลเข้ม ขอบใบเนี่ยรูปใบเลื่อยจะเห็นได้ชัดในต้นอ่อนนะครับ เห็นปะนิ่มนะครับ หากต้องการต้นพันธุ์กระจับเขาควายไปปลูกนะครับ เราปักตะกร้าไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยครับ